อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นนอนมาดูคลิปผมเลยครับ วันนี้พบวันนี้เช่นเลยนะครับ เป็นเกมทางด้านของ Roblox Map Fazbear World Defense Tower Defense ดิเออ ใช่ เอาใหม่คุณผู้ชมขอแก้ใหม่คุณผู้ชม Fazbear World Tower Defense คุณผู้ชมก็เป็น map แนว Tower Defense นะครับ แนว Five Nights Freddy ที่ผมไปเจอมา ซึ่งผมก็จะมารีวิวคุณผู้ชมดูว่ามันเล่นยังไง มันก็มันใน World Defense แหละ แต่จะมาดูในทางเกมว่ามันเป็นยังไงตัวอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้นะครับของ map นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ เราก็จะเกิดศูนย์กลางตรงนี้เป็นห้องปาร์ตี้ในภาคหนึ่งใช่แต่ไม่ผิด อ่า โดยที่ทางด้านหน้าเมนูเรานะครับ ก็จะมีทางด้านของร้านค้านะครับ shop ตรงนี้นี่หน้าเมนูหน้าเมนูเราจะมีร้านค้า shop สามารถซื้อได้คุณผู้ชม แต่นั้นว่าเงินก็ก็ต้องเติม Robux แหละส่วนหนึ่งแต่เงินก็สามารถไปหาจากการเล่นด่านได้คุณผู้ชมอ่า starter pack แปดร้อยบาท โอ้ใช้เงินแปดร้อยในเกมเหรอ เฮ้ย ใช่จริงด้วย starter pack ว้าวคุณผู้ชมแต่กว่าจะได้ก็นั่นแหละ แล้วต่อมานะครับจะเป็น inventory กระเป๋านั่นเอง ก็เราก็จะมี Fredbear ตัวนึงคุณผู้ชมเป็นหมี มีดำนี่ เป็นเฟสไม่ใช่หมีดำดิเขาคือเฟดดี้เฟดดี้ Fredbear เป็นตัวที่ให้ฟรีคุณผู้ชมก็เขาจะให้เราเขาจะสอน tutorial เราก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยทำการอ่าเล่นได้ปกติคุณผู้ชมอ่าต่อมาจะเป็น index นะครับ จะเป็นนี่สมุดรวมเฟดดี้ทั้งหมดที่เราสามารถปลดล็อกได้ก็มีตั้งแต่ขั้น common uncommon rare epic legendary ถึงขั้น mythic คุณผู้ชม นี่หาขั้นเลย common ปกติ uncommon หายากขึ้น rare หายาก epic อะไรอย่างงี้คุณผู้ชมมา <coughs> แล้วก็เมื่อถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเล่น tutorial เสร็จแล้วนะครับเขาจะให้เป็น roll เลย ซึ่งผมยังไม่ได้ roll เลย <coughs> อันนี้ขออภัยด้วยครับพอดีเป็นหวัดเป็นไออยู่อ่ะก็อันนี้ครับก็จะให้เรา roll ปึ๊บนี่ก็จะมีมากมายนะครับคุณผู้ชมฮะ
กุญแจรถโม
อ๋อห้อยอยู่ <laughs>
Hello guys วันนี้เราจะมาสวมบทบาท ทำไมมันมีไฟสีแดง วันนี้เราจะมาสวมบทบาทกันทุกคน เฮ้ Rolling ยี่สิบเก้าจุดห้าวิ Magic Legendary Epic Rare Uncommon Common
Two thousand years later.
โอเคคุณผู้ชมเมื่อกี้กลับมาแล้วหลังจากไปธุระมานิดหน่อย <laughs> นะครับคุณผู้ชมอ่ะพูดถึงไหนแล้วนะอ๋อพูดถึงว่าเราจะมา roll คุณผู้ชมพอเราเล่น tutorial เสร็จนะครับเราจะได้ตังค์มาร้อยหนึ่งมา roll ซึ่งก็ตัวละครมีนี่เลยเอ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยมีเอ่อเอ็งใครเนี่ยไม่รู้อะ R W Q F S F อ่าชื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็มี Nightmare Freddy มี Withered Bonnie มี Toy Freddy มี Phantom บี บี แล้วก็ Phantom Mangle คุณผู้ชมอืมจากซีรีส์ Five Nights Freddy คุณผู้ชมน่าจะคุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาสุ่มกันกัน single roll roll ครั้งแรก เกลือแน่เลยผมดูใช่ ไม่น่าพูดเลย ได้ Phantom Mangle คุณผู้ชม <coughs> ไหนดูสิ stat เป็นไง damage สี่สิบ ระยะสิบ ความเร็วสองวิ ดูเหมือนนายจะ เอ่อ <coughs> เหมือนนายจะ โหด เย้ โอ้มีเสียง Five Nights World เลยผู้ชมเออเหมือน Five Nights World ที่ผมเคย cast ปัจจุบันไม่ได้ cast แล้ว เพราะว่าในเรื่องเล่นนานเกินผมยังเล่นไม่จบเลยเดี๋ยวต้องทำรีเมคสักวันหนึ่งสักวัน <laughs> อ่ะคุณผู้ชมนี่ นี่ก็จะเป็นทางด้านของ Phantom Mangle นะครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนจะ damage น้อยกว่า Freddy นะครับ อ่า จากนั้นเราก็ผมคิดว่านี่ใน tutorial อยู่นี่แต่ผมลืมบอก tutorial อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่ มันจะมีรูปปิดตาอยู่มั้ง อ่า โชว์แล้วไงต่อ ก็หมด เออ แสดงว่า tutorial หมดแล้วคุณผู้ชมนี่ ต่อไปผมว่าเราน่าจะไปเล่น story เลยดีกว่า อ่า ใช่ มี story แล้วก็มี Infinite เหมือนเกม Tower Defense ธรรมดาเลยคุณผู้ชม มี story มี Tower มี Infinite แล้วก็อันนี้ปิดตาย โอเค ไปเราไปเล่น story ของ แบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชม นี่มีสองตัว Freddy กับ Phantom Play Solo อ๋อ เล่นเป็นนั่งโต๊ะอย่างนี้เลย แล้ว อ๋อ ให้เลือกด่าน Shoot Story Greenland อ๋อ เป็นด่านอย่างนี้เลยคุณผู้ชม โอเค เอ้ยมัน ด่านเป็นใน Freddy World เลยนี่นาคุณผู้ชมใช่ Easy เอา Easy ก่อนคุณผู้ชม เอา Easy ง่ายๆก่อน Voting one starting in five four three two one เดี๋ยวผมเล่นผมเล่นผมเน้นเล่นโซโล่คุณผู้ชมผมคิดว่าผมไหว มั้งนะคุณผู้ชมมั้งนะ ไปนี่ Grassland day one วันที่หนึ่งอ๋อนี่ไฟโคตรไฟในวัว เฟสแดโคตรไฟในวัวเลยคุณผู้ชม เอ่อมันออกมาอย่างนี้เออใช่ใช่ใช่อันฝั่งนู้นเลือดฐานป้อมเราคุณผู้ชม เห็นนะ ตีนี่ไง อัปเกรดไปนี่ไง ไม่ skip wave คุณผู้ชมเราจะไม่ skip wave เออนี่ไงเฟดดี้ก็ทำการปาไม้ใส่ศัตรูคุณผู้ชมนี่ โคตรโหดอะเวลสอง damage ร้อยหนึ่งระยะสิบสองความเร็วเหลือหนึ่งจุดสองห้าโอ้นี่คุณผู้ชมนี่เออดีดี <coughs> เฟดดี้ปาไม้ใส่คุณ อะไรนะมอนมอนโตเอนโด อัพไป ไหวไหมเนี่ยเฟดดี้ เอ้ยตีตี double ปึ๊บปึ๊บนี่ตี double ด้วยคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บนี่ อะไรไม่เอาดีไหมอีกห้าร้อยโอเคคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ <coughs> อัพไป max ยัง max แล้วโอเคนี่เฟดดี้ damage สูงสุดสองร้อยห้าสิบนะครับระยะสิบห้าแล้วก็ความเร็วหนึ่งโอ้ตีเป็น multi แล้วด้วย multi คืออะไรอ๋อตีหลายครั้ง <coughs> น่าจะเป็นการตีสองครั้งคุณผู้ชมหนึ่งสองใช่เป็นการตีสองครั้งต่อไปดู Phantom Phantom Mangle สิ เก่งแค่ไหน เข้าไปกัด จับจับจับ จับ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  damage แปดสิบห้าระยะสิบสองโอเคใช้ตังหกร้อยเลือดเรามีหกร้อยคุณผู้ชม คือ อืม อันนี้คืออะไร อ๋อวาง animatronic คุณผู้ชมโอเค ให้ Mangle เข้าไปกัดอันนี้อ๋อปรับปรับได้คุณผู้ชมว่าเราจะเลือกร้านเลือกอะไร ที่เป็น เอ โอ อี เหรอหรือยังไงอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อไว้ด้านนี้โอเคคุณผู้ชม หกร้อย damage ร้อยสิบห้าระยะสิบสี่ อืมก็เอาเรื่องนะคุณผู้ชมผมว่า Mangle เอาเรื่อง อ๋อมันติดแล้วติดพิษตีแล้วติดพิษเหรอ อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง ดูเจ๋งดีคุณผู้ชมดูเจ๋งดี เดี๋ยวที่หกแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมว่าผมเฮ้ย บอสไม้ในไฟ เฟสแบร์โว ตายโอเค เรียบร้อยคุณผู้ชม
บ้านสวนบ่
wave เจ็ดแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ ก็
เขามีหมอลำขี่ไปดูเฉยๆก็ไปบอก
ก็ตอนนี้นะครับเราก็ ชิวๆอยู่อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนผมยังไม่ได้อธิบายเลยเลยคือเข้ามาผมผมวางอย่างเดียวเลยก็คือในหน้าเมนูของเรานะครับก็จะมีทางด้านของ เงินอันนี้หน้าหน้าหน้าตาหน้าจอของเรานะก็จะมีเงินคุณผู้ชมที่ได้จากการตีมอนหรือได้จากการ skip wave นะครับแล้วก็มีหน้าตาตัวละครวางตัว มีเลือดถังของเราครับเลือดถังของเราอยู่นี่เลือดหกร้อยอ่า ส่วนข้างล่างนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของเอ่อจำนวน unit ที่เราวางได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น wave แล้วก็เวลา มีถ่ายรูปด้วยเหรอ โอ้โหมดกล้องถ่ายรูป ถ่ายพวกหุ่นอ้อโอเคเจ๋งดีคุณผู้ชมเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เออดีดีดี อร่อยเท่าที่น้ำลายไหลคุณผู้ชม อ๋ออุ้ยโคตรเท่อะ แล้วก็มี setting นะครับอ่ามีเปลี่ยน frame แล้วก็ auto skip อ่า บันทึกเลย แคปหน้าจอก่อน <laughs> โอเคแคปหน้าจอแคปหน้าจอคุณแคปหน้าจอคุณขอขอฟาดมาไทย นี่เรียบร้อย max แล้ว สองตัวผู้ชมถือว่าดี เล่นเพลินแหละคุณผู้ชมมันเป็นเกม Tower Defense ด้วยเนาะ เกม Tower Defense เล่นเพลิน อ่า ว่ามันก็น่าจะแรงกว่ามันก็ damage แรงกว่าเยอะเลยเอ้ย damage แรงกว่าหน่อยนึงเอ้ยเบากว่าหน่อยนึงแต่มันติดพิษ มันตีติดพิษคุณผู้ชม Mangle อะ เวลาเท่ากันได้แค่นี้ตัวนี้ตีติดพิษ อ่ะ Mangle แล้วกัน อ้าว day survive จบแล้วเหรอ เย้ ก็มานี่ผม Fazbear เจ็ดสิบห้าบาทถ้ามีเพื่อนก็จะ boost ตังค์ไปอีกคุณผู้ชมโอ้ ถือว่าเจ๋งดีเออจบแล้วเนี่ยแค่สามนาทีเองสามนาทีสามสิบวิเออจบแล้วเหรอเร็วจัง เล่นอีกสักรอบหนึ่งให้ผู้ชมดูแล้วกันนะผู้ชม โอ้อันนี้ก็จะเป็นอ่าระบบใหม่นะครับเพิ่มด่านเพิ่มอะไรมาอ่า โอเคเริ่มเล่นอีกสักรอบแล้วกัน ให้ผู้ชมดูอ่าเมื่อกี้เล่น easy ใช่ไหม <coughs> ชุดเลือกวันที่สองเลือกวันที่สองแล้วเลือก easy เราเล่นวันแรกไปแล้วผู้ชมเล่นวันแรกไปแล้วแล้วมาเล่นวันที่สองกันดีกว่า <coughs> ไปคุณผู้ชม start in start มาแล้ว Green Land Day ทู โอเคคุณผู้ชมมาแล้ว อันนี้ฐานเรานะครับคุณผู้ชมฐานเราต้องป้องกัน monster จากตรงนี้ อ่ะตอนแรกผมเอาเฟดดี้ก่อนดีกว่า เฟดดี้มัน น่าจะดีกว่าคุณผู้ชม เพราะว่ามันตีถึงจุดห้าวิ ถ้า Mangle ก็คือมันต้องอัพขั้นอะไรขั้นก่อนถึงจะตีไม่กี่วิคุณผู้ชม ตีซิงเกิลตีตัวเดียว ยังตีทีละครั้งอยู่ ถ้าเฟดดี้นี่ไง ถ้าเฟดดี้อัพถึงขั้นนี้มันจะตีเป็น multi ก็คือตีหลายรอบเลยคุณผู้ชม นี่แหละของดี auto skip เลย ผมเชื่อว่าเราผ่านได้ <laughs> ผมเชื่อว่าเราผ่านได้มั้งคุณผู้ชม ผมคิดว่านะ ปึ๊บ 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 อืม ปึ๊บ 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 ทันไหมเนี่ย เออ Mangle ช่วยหน่อย โอเค Mangle ช่วยช่วยทำดีทำดี ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้แหลกแหลกผมรู้สึกผมรู้สึกแหลก ทำไมผมรู้สึกหน่วงคุณผู้ชมผมรู้สึกหน่วง ชีวิตติดหน่วง โอ้โอ้ยหน่วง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  โอ้ยแหลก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 เดี๋ยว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  ผมว่าผมปรับกราฟิกต่ำสุดแล้วนะ โอเคคุณผู้ชมเริ่มอยู่ทรงละเริ่มอยู่ทรงละเริ่มอยู่ทรงแล้ว เริ่มง่ายแล้วคุณผู้ชมเริ่มอยู่ทรงละ วางเฟดดี้ตัวหนึ่งกันเป็นตีให้มันตีมันตีคุณผู้ชม เฟดดี้แบร์ นี่ตีไป Toxic Bite วาง Phantom Mangle วีคุณผู้ชม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โห ซิเวอร์ โคตรเลือดถือคุณผู้ชมแต่ละตัว แต่ไม่ขนาดมือผมหรอกคือพี่ว่านะไม่ขนาดมือเราหรอก นี่ตายไปเออสกิลสกิลตัน อะไรยังไงไม่กลัว wave เก้าเลยคุณผู้ชมเร็วมาก อ๋อมันเหมือนมีขั้นด้วยคุณผู้ชมนี่ใต้เท้าคุณผู้ชมมีขั้นด้วย แบบเท่จัดใต้ใต้เท้า มีขั้นมีอะไรนี่คุณผู้ชมมีขั้น มีขั้นมีอ่าอะไรนะ ถ้าอัพตันก็คือสีเหลืองนะครับน่าใจเริ่มกันถ้าอัพตันก็คือสีเหลืองคุณผู้ชมแต่ถ้าอัพไม่ตันก็แบบมีตามสีครับอันนี้อัพขั้นแรกก็สีสายฟ้าขั้นสองสีม่วงขั้นสามสีเหลืองเออแต่ถ้าเป็นตัวสูงๆนี้น่าจะเป็นขั้นอื่นน่าจะเป็นสีอื่นหรือไม่ก็สีเยอะกว่านี้คุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <coughs> ตังหมดตังหมดคุณผู้ชมตังมาแล้ว ลืมสแกมแบงมัน ติดพิษคูณสอง โคตรถึกอะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไร มันติตีมันติอืมตีมันติ อันนี้บอสปะเนี่ยเองบอสไหม ยังไม่บอส เอ้ยบอสแล้ววิมเดย์สบาย อย่า รอดแล้วคุณผู้ชมวันนี้วันที่สองรอดได้แปดสิบบาท วันแรกได้เจ็ดสิบห้าวันที่สองได้แปดสิบโอเค เฮ้ยแต่ผมชอบนะอย่างแรกคือ map มันจบเร็วมากคือสามนาทีจบแล้วอ่ะ เป็นการเล่น Tower Defense ที่เร็วมากๆเร็วสำหรับผมโคตรๆอ่ะ ปกติผมเล่นโคตรนานเลยคุณผู้ชมอ่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโหลดแล้ว ก็สำหรับ map ทางด้านของ Fazbear World Tower Defense ก็คงมีประมาณนี้คุณผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามอยู่กระดิ่งนะครับให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะครับผมก็ใครอยากผมคอนเทนต์ทำคอนเทนต์แนวอื่นๆหรือใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนอยากให้ผมแก้ไขตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you next time every day ครับผม bye.